ทำได้ ไอ้เหี้ย
I'm the jump master.
แต่เริ่ม เลย
I wish all of you could.
ไอ้เหี้ยเราแบบตามเมื่อ กี้ของแบบของกับ
This, I'm going that way. Come if you want.
มันถึงยิ่งเสียดายไงคือช็อตมันได้อะไอ้เหี้ยหมายถึงช็อตกูอะได้เลยเมื่อกี้
Echo's picked a sweet angle.
แต่เราหนี
Moving.
ไอ้เหี้ยคน
I'm down.
เอ๊
That's on me. I'm on over there.
เออออกออกจากจุดนี้
วิ่งร้อยเมตรแล้วขึ้นรถไปเลยเอกสตาร์ทรถ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้
อ้าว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 
ย ไอ้เหี้ยแม่ง
สตาร์ทรถสตาร์ทรถ
ไม่เอากลัวรถ
กลัวรถกลัวไอ้เหี้ยไหนรถเดี๋ยวเข้าวงไม่ทันนี้
อ่านโอ้ยแค่นี้เอง
ต้องไปที่ไหนชุบที่ไหนการ์เด้นการ์เด้นมีคนลงผมไม่รู้
หาจุดชุบก่อนดีกว่าตรงนี้ดีไหมไอ้เหี้ยจริงๆอยากชุบ
Respawn beacon over there.
ไม่ชุดไหนชุดนั้นใช่ไหมอ่า
อืม กลางจุด
อืม
โอเค
กลางจุดอะไรนะกลางจุดมีคนไปเข้าท่อวาร์ป
มีคนเข้ากลาง
รีบไปชุบก่อนไปชุบไปชุบคน
ไอชิบหายโดนสตัดหน้า
กลาง
Heads up, got one here.
เฉยเอ้ยวิ่งออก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 ต่อไปนี่นะแลบถึงปะวะ
แลบ
ถึงถึง
ทำมาแลบนี่เหรอ
อืม
จากไฟเต้ยตายเอ๊ะอ้าวเหี้ยกลางมีคนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าขึ้นมานะเต้ยอย่าตามมานะตัวกูเวลาชุบมันจะล่องหน
มีคนมีคนเฮ้ยสวยสวยสวยเอาวะอย่าบวกมากอย่าบวกมาก
แบงค์อยากชุบไอ้เหี้ยแต่ทำไม่ได้วะ
อ่ะกระโดดกระโดดชุด
ไอ้เหี้ย
I got that replicator coming in.
เอเตดเอเตดไปเอเตดวิ่งไปเอเตด
เต้ยเจอเอสเตดนะแล้วแต่มึงเลยวิธีการเหมือนกันแบงค์แม่งบวกกันเต็มเลย
อะไรวะโอ้หน้าหน้าโอเอซิส
ตรงนู้นแล้วกัน
Might be something good there.
หน้าโอเอซิสเออเออวิ่งวิ่งข้ามไปไปกูหน้าโอเอซิส
นี่นะ
Respawn beacon over there.
นะเพิ่งเรียก
เออ
จนมันยาวอ่ะนี่มันวิ่งเกมชุบเลย
โคตรคอนเทอาโดนแล้วมึงเออปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่าสไลด์พลาด ใครชุบวะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โดนแย่งชุบ ไอ้นู่นเลยแคริเออร์ล่างข้างเรือข้างเรือ
เฮ้ย เต้ยออกด่วน เหี้ยอะไรเนี่ยนี่แม่งคอนเทนต์ของจริงกันเนี้ยไอ้เหี้ย
เข้าเรือดิเข้าเรือ มันอยู่ข้างเรือ เข้าเรือ เข้าเรือไปไหน ไม่มีที่ชุบแล้วไปไหน
ก็นู่นไม่ใช่เหรอ
เรือเรืออยู่ไหนอีเรือข้างซ้าย
เนี่ย
ของเรือ
Respawn beacon over there.
เอ้ย
ข้างบนมีคน ข้างบนหัวมีคน
กูเห็นหัวคนแล้วนะเต้ยข้างหน้า
Spotted one.
จะวิ่งฝ่ากระสุนอย่างนี้เลยเหรอ
วิ่งฝั่งนู้นของเรือดิ ฝั่งซ้ายอ่ะเออ อย่าตกนะ อย่าตกนะ
Someone's got to take out the new kill leader. They're too cocky.
กำลังจะสไลด์เลยเหี้ยถ้าแบบไม่
I bet that care package has some sweet gear for us.
พูดอ่ะ กูนึกว่ามันมีปีก
สไลด์ตก ถ้าตกอีก
กูนึกว่ามีปีก
นี่หาเลยนะ
เอาจริงๆ กูนึกว่ามันมีปีกนะเมื่อกี้
เฮียมีคนแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยตานี้มึงคอนเทนต์แล้วไอ้เหี้ยคอนเทนต์ตั้งแต่แบบวิ่งไปตรงไหนก็เจอคนทุบ
ตัวชุบอีกแล้วเหรอ
โดนแย่งเขาอีกแล้ว
โอ้ยเฮีย
เหี้ย หมดเลยเหี้ยไปคราฟดิไปคราฟคราฟได้ปะคราฟพี่ชุบได้เออไปเหี้ย
หมดละ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ลูกคราฟดิอยู่ในเรือ
ไอ้เหี้ยวิ่งแทบตายสัตว์
ไม่ไหวแล้วเหี้ยตาดีสติหลุด
ไอสัตว์เอ้ย
อ๋อมีโลบ้าด้วย
โอ้โหเหี้ยแล้วมีโลบ้าด้วยมึงสนุกสนานอะไรคราวเนี้ย
ไปชุบที่ปีกซ้ายของเรือ
Extended sniper mag here. Level four.
ชุบชุบไปแล้วใช่ไหมเต้ย
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บชุบมาแล้ว
แป๊บนึงนะ
ชุบเฮียแบงค์ก่อน
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออกขวาออกขวาตรงนี้ นั่นน่ะโยนโยนไปแถวไหนโยนได้โยน มึงดูหลังคาดิติดหลังคาไอ้เหี้ย
Attention, delivering replicator.
Replicator on its way down.
Attention, the kill leader.
อันนี้เอากูมาทรมานของจริงของของก็ไม่มี
เฮ้ยมีชุดกล่องให้เอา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 ไอสัตว์เอ้ย
เรียบร้อย <laughs> จูสำเร็จไอ้เหี้ยเคิร์ด
โอ้โหโอ้โห
แม่งเอลเอลสตาร์ใส่กูโอ้โห
Shield battery here.